บ้านผมน่ะขายข้าวแกง ทุกวันแม่ตื่นมาทำกับข้าวแต่เช้า
ทีละคนนะจ๊ะ กินอะไรดีลูก
ข้าวไข่พะโล้ครับ
เอกตักข้าวให้แม่หน่อยลูก
วันๆกำไรก็ไม่มากเท่าไหร่หรอก แต่แม่ก็มีความสุข
เอก การแบ่งปันน่ะ ถึงจะทำให้เราได้บางอย่างน้อยลง แต่เราก็มีความสุขที่ได้ให้นะลูก
ครับแม่
อีกจานหนึ่งไข่พะโล้ค่ะพี่เอก ขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมเข้าใจแล้วล่ะว่า ความสุขจากการแบ่งปันที่แม่บอก มันคืออะไร
ปลูกความดีให้งอกงาม เพื่อสร้างเมืองไทยให้น่าอยู่ สังคมดี เริ่มต้นที่ครอบครัว สานรัก จาก เอไอเอส